สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน ค่ะตอนนี้นะคะก็คือวันปีใหม่ใช่ไหมคะแล้วเราก็เนี่ยมาอยู่กันที่วัดหลวงพ่อเณรนะคะ เพื่อมาทำบุญนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งหนึ่งมกรานะคะ เราก็จะไปทำบุญกันไป แล้วก็ซื้อของมาเพื่อ ใส่ เอ่อเพื่อใส่เอ่อทำบุญนะคะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติง
นี้
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ
ภิกขุสังฆสา โอสุขายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งสังฆทาน กับพระบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จง ใจให้แก่ ญาติมิตรทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อ่ะต่อต่อกันนั่นแหละ ตองเดินเข้าไป
สาธุ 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 โยมระวัง ระวังไม่ได้ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ยกไม่ได้เหมือนกัน มันจะแน่น โยมผู้หญิงอยู่ตรงนี้ สาธุ โยมให้โยมผู้หญิงเข้ามาก่อน อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโย
เราก็จะ เทน้ำนะครับ แล้วก็ไปเติมน้ำ เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระขอพรนะคะ เราก็เตรียมพวงมาลัยมาแล้ว
เราจะขอพรนะคะ ขอให้ปีนี้ให้เราสมหวังทุกประการเลยนะคะ
แสดงว่ารายจ่ายทั้งหมดของงานเนี่ยเขาจะยกมาที่แม่ทั้งหมดเลยใช่ไหมที่ว่ามีหกเป้า ทดสอบทดสอบสองสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ฐานอะไรกัน
ก็ขอเจริญพรนะสวัสดีปีใหม่
น้องนั่งเขียนอะไรลูก
ญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกันทำบุญเนื่องใน วันนี้เป็นปีแรกของปี ท้ายปีเก่าต้อนรับปีศักราชใหม่ ร่วมกันเขียน ใบคำอธิษฐานหนึ่งสัจจะทำบุญเสร็จเรียบร้อยมีเหรียญห้าเหรียญสิบนะโยมหนักกระเป๋าก็โยมไปเจริญพรมาทำบุญตักบาตรพระอาจารย์เราได้ หลายท่านก็ส่วนหนึ่งมาเป็นปัจจัยสนับสนุน การศึกษา ของพระเณรและการศึกษาของเด็กนักเรียนศูนย์ศึกษาครอบครัววันอาทิตย์วัดอุโมงค์พระราม ซึ่งที่วัดแห่งนี้ก็ได้มีการเปิดการเรียนการสอนให้กับเด็กนักเรียนตอนหลักนะ
อ่ะต้องตรงไหนก็ได้หรอก
ตอนเช้าก็มีเรียนภาษาอังกฤษภาษาจีนกลางนาฏศิลป์
ก็เหลือมาเยอะ
เพลงพื้นบ้าน
ดึงเข้าไปเยอะนะ
นะ ส่วนภาคบ่ายก็เรียนธรรมะสวดมีธรรมะศึกษาชั้นตรีธรรมะศึกษาชั้นโทธรรมะศึกษาชั้นเอก
ไม่ต้องเขียนว่ายังไงคะลูกบอกเพื่อนๆหน่อยสิ
ญาติโยมท่านใด
หันมาบอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ
สนใจก็เรียนเชิญเจริญพรนะส่งบุตรหลานเข้าโรงเรียนได้
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยเฮงๆรวยๆ
แต่ว่า ช่วงนี้ก็ยังปิดเทอมนะโยมปิดเทอมไปได้ไม่นาน
อ่า
ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้มาทำบุญนะคะ ในวันปีใหม่ค่ะ ก็ปีใหม่ปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆค่ะ คิดอะไรก็สมปรารถนาทุกอย่างเลยนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีกับทุกคนเลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
ใช่
เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe น้องใบตองให้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย